เฮ้ย นั่นมันใครวะนั่น ลองคิดๆดูแล้ว รู้สึกจะเป็นอีแอชลีย์ขี้คอดอก ลีออนมาช่วยกูแล้ว ลีออนจ๋า อู้ กูยังไม่ได้บอกสักคำเลยนะว่ากูจะช่วยมึง ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้สัตว์แอชลีย์ เมื่อลีโอนเดินไปได้ครึ่งทาง ลีโอน ไอ้ลีโอน ไอ้เหี้ยลีออน หูมึงหนวกหรือไงวะ ไอ้ควยหมาหดสัตว์ มีอะไรมึงแอชลีย์ ฮะ กูอยากจะบอกว่ากูปวดขี้ พากูไปขี้ที ขี้เหม็นนะเปล่าอะ ถ้าเหม็นกูไม่ไปนะเว้ยสัส แล้วขี้บนพองไม่เหม็นแล้วไง ไม่มีอัณฑะไอ้สัส โอ้ยเหี้ย กูไปขี้เองก็ได้วะ จะลาดแล้ว แอชลีย์ขี้คาดาก ว้าวว้าว อีสัส เอ้ย แม่ง นั่นใครอะ ลีออนเหรอ แอบดูกูขี้เหรอ สัตว์ ซอมบี้ ลีออน ซอมบี้มา Help me ลีออนกับแอชลีย์จะเป็นอย่างไรต่อไป เมื่อโดนซอมบี้ไล่ตามอย่างติดๆ ปอลอ อีแอชลีย์ขี้แล้วเจอซอมบี้ ขี้เลยไม่ล้างตูด ขี้